สวัสดีค่ะ นิยาเองนะคะ ถ้าจะพูดกันถึงเรื่องคิ้วแล้วก็ก็ต้องคุยกับนิยานี่แหละค่ะ เพราะว่าผ่านมาเยอะ เจ็บมาเยอะ ลองผิดลองถูกมาหมดแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เคยเป็นคนที่มีคิ้วเยอะมากๆ จนถึงขั้นเพื่อนบอกว่าเล็มผมมาซะหน่อยไหม <laughs> แต่ว่าหลังจากนั้นนะคะ ก็มีปัญหาด้านสุขภาพค่ะ ทำให้ต้องมีการรับประทานยาประจำตัว ซึ่งยาก็จะมีผลข้างเคียงนะคะ ทำให้ขนคิ้ว ขนตา แล้วก็ผมร่วง ยิ่งมีอายุมากขึ้นนะคะ ผลข้างเคียงเนี่ยก็ยิ่งเห็นชัดเจนเลยทีเดียว ฉะนั้นเนี่ยใครบอกว่าคิ้วไม่สำคัญเนี่ยไม่จริงเลยค่ะ เคยสักนะคะ แต่ว่าช่วงหลังยังไม่มีเวลาไปเติมเลยค่ะ แล้วก็ต้องรอให้โบท็อกซ์หมดฤทธิ์ก่อนด้วยเนาะ แหมก็อายุปูนนี้แล้วนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้สีมันก็จะเฟดๆ แล้วก็มีอมแดงนิดหน่อย ช่วงนี้ก็เลยต้องใช้เวลาในการปลูกคิ้วไปก่อนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือก็ต้องกลับมาที่วิธีเบสิกแบบเดิมๆนะคะ นั่นก็คือการเขียนคิ้วค่ะ การเขียนคิ้วเนี่ยนะคะ ถ้าเขียนเป็นแล้วแล้วก็ไม่ยากเลย แล้วก็สามารถเปลี่ยนลุคได้หลากหลายสไตล์อีกด้วยนะคะ ฉะนั้นใครที่มีปัญหาคิ้วบาง ร่วง แหว่ง มาทางนี้เลยค่ะ วันนี้เราจะมาแชร์วิธีการเขียนคิ้วแบบเบสิก รับรองว่าทุกคนจะดูสวยเป๊ะปังแน่นอนค่ะ นิยานะคะก็ได้แบ่งคิ้วเป็น สี่ แบบในหลักสากลโลกนี้นะคะ ก็คือแบบที่หนึ่ง แบบธรรมชาติค่ะ แบบที่สองนะคะ ก็คือแบบเกาหลี แบบที่สาม ก็คือแบบฝรั่ง และแบบสุดท้ายนะคะ ก็คือตามเทรนด์แฟชั่น ซึ่งตอนนี้ก็กำลังฮิตคิ้วหัวฟูฟุ้งฟุ้งยุ่งยุ่งอยู่นั่นเองค่ะ ค่ะ เราก็มาดูคิ้วแบบที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือแบบธรรมชาตินะคะ ซึ่งในวันนี้จะใช้ดินสอเขียนคิ้วที่มีปลายเรียวเล็กนะคะ ซึ่งจะให้ลายเส้นเสมือนขนคิ้วจริงค่ะ แล้วก็มีหลักอยู่สามข้อง่ายๆนะคะ ก็คือการเขียนท้องล่าง เขียนหางบน แล้วก็เติมหัวบางค่ะ โครงหน้าของเราจะดูอย่างไร เราก็มาดูที่บริเวณหัวคิ้วนะคะ จุดสูงสุดของคิ้วค่ะ หางคิ้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องปัดคิ้วให้ได้รูปทรงก่อนนะคะ ปัดให้หัวคิ้วขึ้นเล็กน้อย จากนั้นนะคะ เราก็จะเขียนคิ้วโดยใช้หลักสามข้อเมื่อสักครู่นะคะ อ่า เขียนท้องล่าง แล้วก็เขียนหางบน ได้โครงคิ้วมาแล้วนะคะ จากนั้นก็เติมช่องว่างให้เต็มเลยค่ะ ง่ายมาก จากนั้นเราก็จะเติมหัวบางค่ะ เติมหัวบางก็คือเติมอย่างเบามือบริเวณหัวคิ้วนะคะ เพราะว่าคิ้วของคนเราเนี่ยหัวคิ้วควรจะบางกว่าหางคิ้ว จากนั้นนะคะก็ปัดให้คิ้วได้รูปอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ปัดส่วนเกินของดินสอบางส่วนนะคะ ที่อาจจะลงน้ำหนักมากไป เท่านี้เราก็ได้คิ้วสวยธรรมชาติแล้วนะคะ มาดูคิ้วแบบที่สองกันนะคะ นั่นก็คือคิ้วแบบเกาหลีค่ะ ซึ่งจะมีลักษณะเส้นตรง สีอ่อนฟุ้งละมุน แล้วก็หางสั้นเล็กน้อยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือดินสอเขียนคิ้วเหมือนเดิมเลย แต่ที่เพิ่มเติมก็คือสีฝุ่นนะคะ ที่ให้สีคิ้วฟุ้งละมุนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาปัดคิ้วให้ได้รูปทรงก่อนนะคะ แล้วก็ทฤษฎีเดิมเลย เขียนท้องล่าง เขียนหางบน แล้วก็หัวคิ้วบางนะคะ โดยที่ท้องล่างเนี่ยเราจะเขียนให้เส้นตรงกว่าปกติ จากนั้นเราจะเติมช่องว่างให้เต็มค่ะ จุดสูงสุดของคิ้วตรงนี้นะคะ เราก็จะเขียนให้ตรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ ต่ำลงมาเล็กน้อย จากนั้นนะคะ เราก็จะทำคิ้วให้สีอ่อนๆ โดยเลือกใช้ สี ออกเหลืองๆนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นคิ้วแบบที่สามค่ะ นั่นก็คือคิ้วแบบฝรั่งนะคะ ซึ่งคิ้วก็จะมีลักษณะโก่ง สีคมเข้ม แล้วก็หางยาวเล็กน้อยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็คือ ดินสอเขียนคิ้วเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ที่จะช่วยทำให้คิ้วของเรานั้นโก่งได้รูปมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือ cushion สีเข้ม หรือว่า Liquid Foundation สีเข้ม ที่ค่อนไปทางสีเดียวกับผิวของเรานะคะ จะได้ดูธรรมชาติค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราก็จะปัดคิ้วให้ได้รูปเหมือนเคย หลังจากนั้นก็เติมบริเวณหัวคิ้วเล็กน้อยนะคะ สำหรับคิ้วสายฝรั่งเนี่ยนะคะ หรือที่เรียกว่าสายฝอเนี่ย หลายๆคนอาจจะมองว่า อุ๊ย เขียนแล้วมันจะสวยหรอ มันดูไม่ธรรมชาติเลยนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าเราพยายามเขียนให้มันคมเข้มมากเกินไป แล้วก็การใช้พวก cushion สีเข้มนะคะ หรือว่า Liquid Foundation ในการทำให้ทรงคิ้วคมชัดเนี่ย บางทีมันดูกลายเป็น แข็งไปไม่ธรรมชาติ เทคนิคที่จะทำให้ธรรมชาตินะคะ ก็คือบริเวณท้องคิ้วเนี่ยคมได้ชัดได้ แต่บริเวณด้านบนเนี่ยนะคะ ให้ใช้แปรงปัดเบาๆค่ะ ให้มีความฟุ้งๆเล็กน้อย แล้วมันจะดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น โดยที่ยังเป็นคิ้วสายฝออยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็มาถึงแบบสุดท้ายนะคะ แบบที่สี่ค่ะ นั่นก็คือคิ้วแบบแฟชั่นนะคะ ซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับเทรนด์ตอนนั้นๆ และเทรนด์ตอนนี้ก็คือคิ้วแบบหัวยุ่งยุ่งฟุ้งๆนั่นเองค่ะ อุปกรณ์ที่จะใช้นะคะก็คือเจ้าดินสอเขียนคิ้วแท่งเดิมเลยนะคะ แล้วก็สามารถใช้มาสคาร่าตกแต่งทรงคิ้วให้ยุ่งยุ่งโดยใช้ได้ทั้งสองแบบด้วยกันค่ะ คือแบบที่เป็นสีสำหรับให้สีคิ้วอ่อนลง และแบบที่มีไฟเบอร์เพื่อเพิ่มเส้นขนให้คิ้วดูยุ่งยิ่งขึ้นนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะมาจัด ทรงคิ้วโดยการปัดคิ้วให้เข้ารูปก่อนนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เขียนท้องล่าง เขียนหางบน แล้วก็หัวคิ้วบางบาง เราเขียนตามโครงคิ้วของเราได้เลยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นเขียนตามแบบ คิ้วธรรมชาติแบบที่หนึ่งนั่นเอง ต่อมาเราก็จะมาจัดทรงคิ้วนะคะ เราจะเลือกแบบ ที่มีขน ซึ่งเราจะมีการแบบปัดย้อนก่อน แล้วก็ ค่อยๆปัดให้เข้าทรงได้เข้ารูปเหมือนเดิม ข้อดีของมาสคาร่าที่มีไฟเบอร์นะคะ ก็คือเราสามารถปัดซ้ำได้หลายรอบค่ะ ก็คือเราจะต้องมีช่วง ที่รอให้มันแห้งประมาณนึง แล้วก็เติมขนคิ้วเข้าไปอีก เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเขียนคิ้วในแบบของนียานะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดนียาทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะ ฉะนั้นนะคะลองเลือกสไตล์ที่ชอบทรงที่ใช่แล้วก็ฝึกมือดูเยอะๆนะคะ รับรองว่าทุกคนจะมีคิ้วที่สวยเป๊ะปังแน่นอนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเตือนด้านล่างจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของนียานะคะ และถ้าเกิดต้องการเทคนิคหรือทิปส์พิเศษ ก็สามารถเขียนคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ